อ่านคำแม่กนแล้วอ่านตามนะคะ ดอ เออ นอ เดิน ชอ โอนอ ชน เดินชน วอ อะ นอ วัน วอ อา นอ วาน วันวาน ตอ อา ตา ชอ อัวนอ ชวน ตาชวน กอ อัวนอ กวน จอ ไอ ใจ กวนใจ กอ เออ นอ เกิน ทอ โอ นอ ทน เกินทน ทอ อำ ทำ มอ เออ นอ เมิน ทำเมิน ยอ อี ยี ยอ อัวนอ ยวน ยียวน จอ อำ จำ นอ อัวนอ นวน จำนวน พอ เอือ นอ เพือน เพือนไม้เอก เพื่อน ฉอ อะ นอ ฉัน เพื่อนฉัน บอ อา นอ บาน บานไม้โท บ้าน รอ เอือ นอ เรือน บ้านเรือน ยอ อือ นอ ยืน ยอ อะ นอ ยัน ยืนยัน กอ อะ นอ กัน ยอ อา ยา กันยา กอ อำ กำ นอ อะ นอ นัน กำนัน ฟอ อะ นอ ฟัน ฟอ อือ นอ ฟืน ฟันฟืน ฝอ อือ นอ ฝืน กอ อิ นอ กิน ฝืนกิน กอ อิ นอ กิน ดอ อิ นอ ดิน กินดิน หอ อะ นอ หัน ปอ ไอ ไป หันไป อ อา อา จอ เอีย นอ เจียน อาเจียน ขอ เอีย นอ เขียน คอ อำ คำ เขียนคำ ชอ เอนอ เชน เชนไม้เอก เช่น กอ อะ นอ กัน เช่นกัน ถอ อนอ ถอน ขอ โอนอ ขน ถอนขน สอ แอนอ แสน งอ อนอ งอน แสนงอน ชอโอนอชน กออะนอกัน ชนกัน